สวัสดีครับ พบกับผมไพศาลนะครับกับช่องริมหน้าต่างเป็นบทความเกี่ยวกับกฎหมายน่ารู้นะครับ จากเว็บไซต์ของกระทรวงยุติธรรมนะครับ เราก็จะมาอ่านให้เพื่อนๆฟังนะครับสำหรับผู้ที่ไม่มีเวลาไปอ่านเองนะ ก็คือเป็นตอน ที่เผยแพร่เมื่อวันที่ 5 พุทธศักราช 2565 เดือนเมษายนนะครับ ก็เป็นเรื่องของการ ในเขตอุทยานแล้วเรื่องนี้นะครับ ก็เป็นการให้อาหารสัตว์ป่าในเขตอุทยานแห่งชาติมีความผิดนะครับ ก็ไปเข้าป่ากันบ้างนะครับผมการให้อาหารสัตว์ป่าในเขตอุทยานแห่งชาติมีความผิดนะครับ หลายครั้งความปรารถนาดีของผู้ให้อาจเป็นการกระทำร้ายชีวิตของผู้รับทางอ้อมนะครับ อย่างเช่นการให้ อาหารสัตว์ป่านะครับ ผลกระทบคือการเปลี่ยนแปลงวิถีการดำรงชีวิตตามธรรมชาติ รวมถึงผลกระทบต่อสุขภาพของสัตว์ป่าร้ายแรงที่สุดคือ เกิดอุบัติเหตุกับสัตว์ป่าถึงขั้นบาดเจ็บพิการหรือว่าตายนะครับ ซึ่งสัตว์ป่าหนึ่งชีวิตสามารถสร้างประโยชน์ให้กับระบบนิเวศในธรรมชาติได้อย่างมากมาย การให้อาหารสัตว์ป่าในเขตอุทยานแห่งชาติ เป็นความผิดตามมาตรา 20 ประกอบมาตรา 47 แห่งพระราชบัญญัติอุทยานแห่งชาติปีพุทธศักราช 2562 นะครับ และระเบียบกรมอุทยานแห่งชาติ สัตว์ป่าและพันธุ์พืช ว่าด้วยการเข้าไปในเขตอุทยานแห่งชาติ ปีพุทธศักราช 2563 ข้อที่ 6 นะครับ วงเล็บ 2 ห้ามให้อาหารสัตว์ทุกชนิด หากฝ่าฝืนต้องมีโทษปรับไม่เกิน 100,000 บาทนะครับ เพราะฉะนั้นนักท่องเที่ยวที่เข้ามาในท่องเที่ยวในเขตอุทยาน พื้นที่ป่าอนุรักษ์ต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบอย่างเคร่งครัดนะครับ นอกจากนี้ยังมีข้อกำหนดอื่นๆที่นักท่องเที่ยวควรทราบ เช่น ห้ามเก็บพันไม้ดอกไม้นะครับ ห้ามขีดเขียนในเขตอุทยาน ห้ามล่าสัตว์ป่า ห้ามก่อกองไฟ ห้ามนำเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เข้าอุทยาน ห้ามส่งเสียงดัง ห้ามนำสัตว์เลี้ยงหรือสัตว์ต่างถิ่นเข้าอุทยาน ห้ามพกพาอาวุธเข้าอุทยาน ห้ามเดินออกนอกเส้นทาง ห้ามทิ้งขยะ ห้ามนำภาชนะที่ทำด้วยโฟมเข้าอุทยาน ห้ามบินโดรน ขับรถ ขับด้วยความเร็วไม่เกิน 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และยังมีการรณรงค์ ลดใช้พลาสติก เปลี่ยนมาใช้ถุงผ้าแทนเพื่อรักษาสิ่งแวดล้อมอย่างต่อเนื่องนะครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างข้อห้ามต่างๆนะครับ ที่เราไม่ควรเข้าไปทำหรือละเมิดนะครับ ในเขตอุทยานแห่งชาตินะครับ ก็ ทั้งเขาทั้งเรานะครับ ทั้งสัตว์ป่าและทั้งเราก็ควรที่จะอยู่อย่างวิถีที่มันควรจะเป็นนะครับ เราไปให้อาหารเขาเขาก็อาจจะ มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ มีความเคยชินนะครับ วิถีชีวิตเขาอาจจะเปลี่ยนนะครับแต่เป็นการทำลายเขาทางอ้อมอย่างที่ว่านะครับ นี่ก็ หวังว่าท่องเที่ยวนะครับก็คงจะ เคารพทั้งที่เราเข้าไปนะครับเคารพ กฎระเบียบเคารพเงื่อนไขที่เราอยู่ด้วยกันนะครับ หวังว่าทุกคนคงจะได้รับความรู้แล้วก็ เที่ยวในเชิงที่ ไม่ทำลาย ซึ่งกันและกันนะครับ เจอกันคลิปถัดไปนะครับ ขอบคุณครับ